เบื่อไหมครับกับการเจอโปร คลิปนี้นะครับผม ผมจะเอาคลิปที่ผมอัดไว้นะครับผม ตอนที่ว่าผมตายแล้วก็ผมได้ไปอัดคลิปเอาไว้นะครับ ผมเจอโปรนะครับผมเพื่อนๆก็ ก็ ไม่สนุกนะอืมมันทำให้เกมเบื่อน่าเบื่อนะเพื่อนๆนะ เราดันแรงอยู่อย่างเนี้ยยิ่งเป็นแรงอีวิตเหมือนผมอ่ะนี่ ยิ่งเป็นแรงอีวิตเหมือนผมนะเพื่อนๆก็ มันยิ่งหัวร้อนนะเพื่อนๆนะคลิปนี้เออผม ไม่ตลกนะเพื่อนๆนะเออเจอโปรไง ก็ เอ่อถ้าใครผมก็จะเก็บผมก็จะเก็บไปเป็นประสบการณ์นะเพื่อนนะก็ ไปดูกันเลยคลิปที่การที่ผมเจอโปรนะอืมโปรอีกแล้วครับผม ดูมันวิ่งดิ ผมอยู่ในบ้านอ่ะ ผมอยู่ในบ้านบ้านสองชั้นอ่ะมันยิงผม มันรู้มันยิงได้ยังไง สองนัดตายเลยดูดิมันวิ่งดิ มันไม่ได้ใส่เคลลี่มาเลยนะ ไอ้ห่าเอ้ยแล้วแรงผมก็แรงอีโลอิทด้วยนะประเด็นอะ เจอสามสี่รอบแล้วนะทุกคนวันวันเนี้ย แรงผมก็ลดเนี่ยเออ มันไม่สนุกนะมันคิดสนุกอยู่คนเดียวไงแต่ผมไม่สนุกกับมันไงเออ ไอ้ห่า เจอตึงไม่ว่าเจอโปรนี่กูเครียดเลย เจอแต่โปรเนี่ยเจอทุกวันนะเออ ไม่รู้อะไรนักหนานะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห เนี่ยดูชื่อนะนะครับผม เอลยี่ห้า มันไม่มีปัญญาจะเล่นเองครับผมดูแลนะนะ ไอ้ห่าเอ้ยมึงดังแน่กูเอาคลิปนี้ลง YouTube แน่ สัตว์เจอโปรเฉย แล้วก็แรงกูเนี่ยแรงกูลดเนี่ย ยังมาเจอโปรอย่างมึงอีกเนี่ยโอ้โห ดูดูดูมันดูมัน แล้วมันรู้ได้ไงว่ามีคนเพื่อนๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอ้โห งงเลยจังหวะนี้ เนี่ยนอนนอนเล่นอยู่เนี่ยว่าเออจะดันแรง ดันดันแล้วเจอโปรเนี่ยเกมมันไม่น่าเล่นก็เพราะแบบเนี้ย ดูเดี๋ยวนะดูนะดูนะนั่นนั่นนั่นหัวแตก โอ้มึงชนะที่หนึ่งไปเลยสัตว์ หัวร้อนนะเพื่อนๆมันเจออย่างเนี้ย โอ้ ถ้าเจอตึงแบบแรงแกนผมไม่ผมไม่ว่านะนี่เจอโปรนี่กูเกลียดเลยอ่ะเออ ดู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 มันดูมันเดี๋ยวผมขอดูมันก่อนเดี๋ยวผมคลิปนี้ลง YouTube แน่นะผมอัดคลิปไปอยู่ ผมเอาลงแน่คลิปนี้ ไอ้ห่าเจอโปรอ่ะ โอ้อะไรของมันวะแล้วแรงผมลดเนี่ย ไอ้โจเจอโปรเนี่ยเพื่อนๆ เออ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันมันมันวิ่งโคตรเร็วดูมันดูมันดูมันผมขอดูมันแป๊บหนึ่งขอดูมัน เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ไม่ไหว เราเล่นโดยฝีมือมันเล่นด้วยการใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะเพื่อนๆเออผมก็ว่าตั้งใจเล่นว่าดูไอ้เฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรอะยิงอะไรอะ ผมจะตั้งใจเล่นดันแดงอีโรอิใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็ แล้วมาเจอแบบเนี้ย ใครจะใครจะมีปัญใครจะมีอารมณ์เล่นอีกอะเพื่อนๆเกมเนี่ย เนี่ยเกมมันไม่สนุกกับพวกแบบเนี้ยเพื่อนๆดูดิดูมันยิงดิมันเล็งดิแล้วมันรู้ไงมันมีคน ดูดิเนาะ เพื่อนๆดูเอาเดี๋ยวกด report กันเลย โกง เดี๋ยวพุ่งดูนะดูนะนี่หัวแตก วาย ที ด้วย วาย ที ด้วยเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆ เจอติดโปเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยเพื่อนๆ อ่ะคลิปเดี๋ยว โอ้เพื่อนๆดูดิ ดูเลยเพื่อนหัวแตก สวยๆยิงมันยิงมันยิงโปรยิงโปรหน่อย โอ้ อุ้ย อุ้ยหัวแตกเพื่อนๆโอ้โห โอ้ถ้าเล่นเก่งกูไม่ว่าเลยนะแต่ถ้าเล่นไกลแล้วก็มาใช้โปรนี่กูโคตรเกลียดเลย อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าผมว่าแต่ถ้าเกินสิบห้าคือปัญญาอ่อนนะเออ อะไรอ่ะเพื่อนๆดูมันเล่นโปรดิ ผมเอาคลิปนี้ลง YouTube แน่นะครับผมเพื่อนๆนะ ลงแรงอยู่ดีๆอยู่ในบ้านอยู่ดีมันยิงผมตายเลย เสียรุมเลยเพื่อนๆ ผมตั้งใจว่าจะดันแรงอีโรอิตเพื่อนๆแต่ดูมันวิ่งดิ มันใช้โจเซฟนะเพื่อนนี่ตัวนี้ต้องโดนยิงเท่านั้นจะจะวิ่งเร็วแต่มันก็ไม่วิ่งเร็วถึงขนาดนี้หรอก ดูดูหรอ ถ้ามันได้ที่โลเอ้ยถ้ามันแพ้คือมันโคตรโง่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมลอยมันเล่นเสร็จ ดูนะดูนะเอ็มาลอยอ้าวไอ้ไอ้ควายโปรโง่ โปรโง่เพื่อนๆโอ้โหโคตรโคตรเท่เพื่อนกดไลค์เลย เก่งมากเก่งมาก คนนี้ฆ่าโปรได้นะครับโก้นานาย เก่ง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  เดี๋ยวผมไปส่องไอดีมัน นี่ดูแรงผมดิ ไอ้ห่าสามพันสามร้อย ผมดันดันมาเจอโปรเกือบทุกเกมอืม ลงไปดูกันแป๊บ นี่ครับผมตัวนี้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ลูกแทน นี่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  อยู่ในว่าในวีเนี่ยนะเพื่อนๆนี่ นี่นะครับจำไว้นะครับนี่ ยู ไอ ดี นะครับผมหนึ่งเก้าสองสองสองแปดหกสี่หกนะเพื่อนๆไม่อยู่ในแคนนะครับผม นะแรงไดมอนด์ไอวีคะแนน คะแนนแรงสามพันแป๊บนึงนะสามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะเพื่อนๆมันเล่นโปรนะเพื่อนๆดูอัตรายิงหัวมันเก้าสิบสี่ครับเพื่อนๆอืม เก้าสิบสี่นะเพื่อนๆดูนะมันยิงผมเมื่อกี้ดูดิดูนี่นี่ดูดิ จำไว้นะครับผมนี่ตัวนี้ใช้โปรนะไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ตัวนี้นะเออ นะ นี่ครับผมตัวนี้ตัวนี้ใช้โปรนะผมเพื่อนฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะผมกดแบนไปแล้วนะแต่ว่านะน่าจะมีคนกดแบนหลายคนแหละก็ ผมกะจะไม่ได้ทำคลิปหรอกวันนี้แต่มาเจอโปรอย่างนี้ก็ทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อน ตอนนี้ผมโดนยิงผมไม่ได้อัดนะแต่ผมอัดตอนที่ว่าโดนยิงเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็ สำหรับคลิปการเจอโปรนี้ครับผมถ้าใคร ก็ผมจะเก็บเป็นประสบการณ์กันแล้วกันนะเออสามสี่รอบเลยวันนี้นะ <laughs> รอบนี้ก็โคตรหมั่นไส้มากกว่าใครนะครับผมเพื่อนๆก็ ไปแล้วหัวร้อน
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright.